อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้เนี่ย ขณะนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที อุณหภูมิที่ยงเพียงสกีรีสอร์ทอยู่ที่ลบสิบเจ็ดองศา เช้านี้ยังไม่มีใครเลยครับ นัดกันเจ็ดโมง ลงมาหกโมงครึ่ง บรรยากาศโดยรอบ มืด เงียบ ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมถึงไม่เปิดแฟลชวันนี้ ฝากความคิดถึงถึงเมืองไทยด้วยนะครับ ขนาดพูดยังเป็นควัน หนาวมากจริงๆ นี่ควันจากปากผมเลยนะครับ อากาศโดยรอบ ก็เย็นพอใช้ได้เลย หวังว่าลูกๆและภรรยาจะเห็นพระจันทร์ดวงเดียวกันที่นู่นนะครับ